คุณโยม น้ำใสเกินไปก็ไร้ปลา ตรงไปตรงมาก็ไร้เพื่อน ฟ้าแจ้งเกินไปก็ไร้เดือน ซับซ้อนซ่อนเงื่อนก็ไร้ใจ มีพร้อมเกินไปก็ไม่ดี บกพร่องกว่านี้ก็ไม่ไหว ลุ่มหลงเกินรักก็หนักใจ คิดมากเกินไปก็หนักตน อ่อนน้อมถ่อมตนก็เสียเชิง แต่เพิดเปิดเปลิงก็เสียผล เข้มงวดเกินไปก็เสียคน ยอมให้ทุกทนก็เสียการ พอให้ได้พอก็พอดี เราไม่จำเป็นจะต้องอธิบายชีวิตให้ใครทุกคนเข้าใจคุณโยม ใครชอบก็ขอบคุณจากใจ ใครไม่ชอบก็ต่างคนต่างไป อย่าลืมว่าเราเกิดมาเพื่อให้มีความสุขในแบบของเรา เราไม่ได้เกิดมาเพื่อจะเป็นในแบบใคร จนชีวิตไม่มีความสุขนะโยมนะ เพราะชีวิต คงไม่มีอะไรดีถ้าเรามองแต่เรื่องเลวร้าย ชีวิตคงจะมีแต่เรื่องวุ่นวาย ถ้าเรามองทุกเรื่องเป็นปัญหา ชีวิตคงจะไร้ค่า ถ้ามัวแต่ตอกย้ำซ้ำเติมตัวเอง ชีวิตจะมีความสุขขึ้นมาเอง ถ้ามองทุกสิ่งในแง่ดี คนเราต้องพึ่งพาอาศัยกันก็จริงอยู่ แต่คนที่เราพึ่งพาอาศัยได้มากที่สุดคือตัวของเราเองนะ เพราะฉะนั้นกฎของเวลา ก็คือมันจะไม่ย้อนกลับคุณโยม ต่อให้เราอยากที่จะกลับไปยังจุดเดิมที่เราเคยมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง มันก็ทำไม่ได้หรอกคุณโยม อยากจะกลับไปแก้ไข สิ่งที่เราเคยทำผิดพลาด มันก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่กฎของชีวิตก็คือ เราจะต้องเดินต่อไปคุณโยม ไม่ว่าเรื่องที่เราเจอจะร้ายหรือว่าดีแค่ไหนก็ตาม แต่เชื่อเถอะโยม โลกมันมีสองด้านอยู่เสมอนะ วันนี้เราอาจจะเจอกับด้านที่มันโหดร้าย แต่อีกด้านอาจจะทำให้เรามีความสุขเสมอ แค่อดทนรอ แล้วก็ทำตอนนี้ให้ดีที่สุดก็พอนะ เราโตมาคนละแบบคุณโยม ดังนั้นอย่าตัดสินคนอื่น ถ้าเขาไม่เป็นอย่างที่เราต้องการ เราเกิดมาในครอบครัวที่มันแตกต่างกัน ถูกเลี้ยงดูมาต่างกัน อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันต่างกัน ผ่านอุปสรรคมาต่างกัน มีจุดอ่อนในใจก็ต่างกันไปด้วย เคยผ่านเรื่องร้าย เรื่องดีมาแตกต่างกัน มีภูมิคุ้มกันที่ไม่เท่ากัน ดังนั้นจงอย่าตัดสินคนอื่น ลองเปลี่ยนมาใช้ความเข้าใจ แล้วเราจะมีแต่มิตรภาพที่งดงาม เพชรในตมงมขึ้นมาค่ายังอยู่ ศิษย์มีครูต้องเชื่อฟังคำสั่งสอน ฝึกเรียนรู้บากบั่นตามขั้นตอน จะทุกข์ร้อนกล้ำกลืนก็ฝืนทน เพชรคือเพชรตามกำเนิดประเสริฐค่า เปรียบวิชาที่ส่องแสงทุกแห่งหน แม้นตกยากสิ้นทรัพย์ชีพอับจน จะฟื้นตนด้วยวิชาของอาจารย์ เจริญพร